ตื่นเต้นมากๆนะครับนะก็นี่นะ ถนนนะเสาไฟก็ ประมาณ หกโมงก็ติดเองแล้วนะ สวัสดีครับสวัสดีนะครับผมวันนี้ก็ไปบิ๊กซีนะครับนะ ตอนนี้อยู่ อยู่ถนนอยู่นะครับนะกำลังรอรถไปเลยครับ นี่พี่น้อง สะพานลอยเนาะงามๆพี่น้องเอ้ย เราจะขึ้นไปนะครับผมนะก็ทาสีเป็นสีใหม่นะ งามดีนะครับผม สะพานลอยร้อยยี่สิบหกนะครับ พี่น้องเอ้ยบนถนนเมืองไทยเนาะสวยมากๆนะครับผม ว้าวถนนสวยดีนะครับนะสองเลนนะ เอ้ยสองฝั่งนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าเลนนะครับเป็นทั้งสิบเลนนะ อยู่เพชรเกษมร้อยยี่สิบหกนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ทำสีใหม่นะครับนะ สวยมากๆนะครับสะพานลอยนะครับผมว้าวปีเตอร์ฮะเห็นนะครับเนาะท่านผู้ชมเอ๋ย หากเห็นเด้อครับผม ไปรับชมกันเลยครับตอนนี้ก็วิวสวยมากๆนะครับผม เป็น ถนนเพชรเกษมนะครับเพชรเกษมร้อยยี่สิบหก นี่นะครับผมว้าว ก็เสียงรถก็ดังเลยเด้อครับผม ก็นี่นะครับนะ นี่เป็นป้ายรถเมล์นะครับนะ โอ้โหสวยงามมากๆเลยนะครับถนนเนี่ยนะ เบิ่งเสาไฟฟ้าก็ใหญ่ขนาดนะครับผม เป็นเสาธงชาติไทยเลยนะครับเนาะ สวยมากๆนะครับนี่ ข้างหลังก็เป็นร้านขายมอเตอร์ไซค์นะครับผม มอเตอร์ไซค์มือสองเนาะบิ๊กไบค์นะครับท่านผู้ชมนะร้านนี้นะครับผม ก็ นี่นะครับเบิ่งถนนนะครับเนาะสวยมากๆนะ โอ้โห พี่น้องเอ๋ย นี่ยาวเลยนะครับนะ นี่นะครับผมรถก็วิ่งสะดวกสบายนะ ถนนเมืองไทยเนาะก็ ตรงกลางก็มี ต้นไม้นะครับผมก็ปลูกต้นไม้นะครับผมสวยงามมากๆนะครับผมนะ ก็ทำแบบ สวยจริงๆนะถนนเมืองไทยนี่แหละครับผม สวยมากๆสวยอลังการเลยนะ บ่าวปีเตอร์ก็ ตื่นเต้นมากๆนะครับนะก็นี่นะ ถนนนะเสาไฟก็ ประมาณ หกโมงก็ติดเองแล้วนะ ถนน ถนนซองไอ้ไฟสองถนนนะครับนะ ตึกเป็นตึกสีสีเหลืองนะแต่ก่อนก็เป็นสีฟ้าเนี่ยเป็นเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ นี่นะครับผมตึก ที่ผมซอยผมอยู่นะ นี่นะครับผม อันนี้ก็มุ่งหน้าไปบิ๊กซีอ้อมใหญ่นะครับผมนะ มุ่งหน้าไปบิ๊กซีอ้อมใหญ่แล้วก็ ฝั่งนี้ก็เลี้ยว เลี้ยวซ้ายก็ไป อำเภอกระทุ่มแบนนะครับผมสี่แยกไฟแดงข้างหน้านะครับ อันนี้เป็นโรงพยาบาลมหาไซสองนะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้เป็นโรงพยาบาลมหาไซสองนะครับผม ก็อยู่ตรงตลาดเก้าแสนเนาะก็ มืดฝนก็อึมๆอยู่นะวันนี้ไม่รู้ว่าจะตกอยู่นะ ดูบรรยากาศถนนเลยครับผม นี่ โอ้ นี่นะครับผม อันนี้อยู่บนสะพานลอยเด้อพี่น้องเอ๋ย นี่นะครับผม ข้างบนก็มีรถไฟนะสะพานลอยนะครับนะ นี่นะครับผมนะ ฝั่งนี้มุ่งหน้าไป กรุงเทพนะครับผมนะ มุ่งหน้าไปกรุงเทพแถวไป บางแคนะครับผมก็กรุงเทพนะครับ สมุนทนสายซีนะครับฝั่งนี้นะครับผมตรงไปเรื่อยนะ สมุพุทธมณฑลสายซีนะครับผม อย่าไปกรุงเทพเลยนะครับท่านผู้ชม ไปรับชมข้างล่างเลยเด้อครับ สะพานลอยเด้อพี่น้องนี่เบิ้งนี่โอ้สะอาดขนาดนี้เนาะสะพานลอยก็อันนี้ก็คือทาสีเรียบร้อยนะครับเนาะ ข้างบนก็มีหลอดไฟนะครับผมนี่นะ ก็มีหลอดไฟนะครับ นี่ก็ลงบันไดนะครับนะ ไปเลยครับ อันนี้ก็ ฟุตบาทเนาะฟุตบาทก็งามงามพี่น้องเอ้ยสะอาดสะอาดเนาะ ขยะกับบ่มีนะขยะเปื้อเปื้อนกับบ่มีเลยนะครับผมสะอาดมากๆนะ นี่ครับผมถนนหนทางเมืองไทยนะ ฝั่งละห้าเลนนะสิบเลนทั้งหมดนะครับผม ก็ก็เสียงดังเลยเด้อครับผม นี่ มันก็ขึ้นนะครับนะ ว้าวสวยจริงๆนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็รถเมล์นะครับนะรถเมล์แปดสี่นะครับผม ไปแล้วนะครับแถวฟุตบาทก็ มีเฮ็ดคนเดินเนาะแล้วก็มีต้นไม้นะครับผมต้นไม้อยู่ตรงกลางนะครับผมโอ้สวยมากๆนะครับผม นี่ถนนเมืองไทยนะครับท่านผู้ชม สวยจริงๆนะครับเนาะ ว้าวมีหลอดมีเสาไฟเนาะใหญ่ใหญ่เลยเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อเสาไฟพี่น้องเอ้ย ใหญ่สุดยอดเลยนะครับ สองแถวก็ รอสองแถวอยู่เนาะตอนนี้เนาะ หรือว่ามาหรือเปล่านะ นี่เป็นถนนเศรษฐกิจหนึ่งนะครับนะ นี่นะครับผม นี่สะพานลอยถ่ายให้เบิ่งให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเนาะ สวยงามอลังการเลยนะครับผมท่านผู้ชม ตอนนี้ก็สองแถวกำลังจะมาเนาะครับนะ จะไปบิ๊กซีอ้อมใหญ่ครับผมไปเย็นๆเนาะไปตอนแรงก็คลองหลายนะครับผม คลองเยอะนะครับนะ ไปบิ๊กซีอ้อมใหญ่นะครับผมนะ นี่นะครับผม อยากให้เบิ่งถนนเมืองเมืองไทยนะครับเนาะพี่น้อง ขี่รถกันสะดวกสบายก็ดีขึ้นนะครับผม นี่นะครับ ไปรับชมกันน้ำไปรับชมน้ำกันเด้อพี่น้อง อย่าให้พี่น้อง ฝั่งลาวแล้วก็พี่น้องต่างประเทศเนาะอย่าให้เบิ่งน้ำกันนะครับเนาะถนนเมืองไทยนะ นี่ครับผม ตรงนั้นก็คือป้ายรถเมล์นะครับท่านผู้ชมนี่ไฟสองนะครับ ป้ายรถเมล์นะครับ สิบล้อ ตอนนี้ก็เป็นสี่แยกไฟแดงอ้อมน้อยนะครับผม ตอนนี้เป็นสี่แยกไฟแดงอ้อมน้อยจะมุ่งไปบิ๊กซีอ้อมใหญ่นะครับ สะพานลอยก็สวยมากๆนะครับนะ ไปรับชมกันเลยครับ ตอนนี้ก็ลงรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ปีเตอร์ก็จบคลิปก่อนเด้อครับจบคลิปอันนี้กันนะนี่ก็ฮอดบิ๊กซีเรียบร้อยแล้วครับผม ก็จบคลิปนี้เด้อไปรับชมคลิปต่อไปนะครับผม บายดีและสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกับบ้านปีเตอร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ